โอ๊ยมันขึ้นรถแท็กซี่ไปแล้ว
อะไรอ่ะไม่ทันอีก
เลิศนี่สะใจมากเลยนี่เลิกเชียร์สายพิษพึ่งแล้วนะพูดเลย นี่เชียร์กั้งโอเคป่ะเพราะ
ปิดเลยจ้าปิดร้านจ้า
เพราะว่าหล่อนน่ะสายน้ำผึ้งหล่อนลายได้ไม่เท่าที่ฉันคิดไว้หล่อนไม่ผ่านโอเคไหมหล่อนสอบไม่ผ่านกับบทนี้เพราะฉะนั้นฉันก็เลยเปลี่ยนใจไปเชียร์กั้งแทนโอเคป่ะ แล้วจะบอกว่าหล่อนน่ะปิ่มไปเลยนะปิ่มให้ตายไปเลยนะ
คิดว่าผู้ชายก็ซื้อแหวนให้ตัว
ปิ่มไปเลยนะปิ่มให้ตายไปเลยนะกับอีแหวนของหล่อนนั่นแหละ
โอ้ มโนเก่งมาก
แหวนที่มโนมโนของหล่อนนั่นแหละปิ่มไปเลยเจ็บให้ตายเลยท้องนะเจ็บเอก มารยาให้ตายนี่นี่ถ้าเข้าไปในจอได้นี่จะเข้าไปตบหน้าให้หันเลย
ตบหน้าหันอะไรแกจะไปตบหน้าหันแกตบหน้ามันหงายท้องไปเลยกูจะได้ตามเขาไปขึ้นคอมแม่งเลย
อุ๊ยคุณแม่รายการมากเลยค่ะขอโทษทีนะคะดิฉันอินไปหน่อย เคลียร์นะคะชอบอะไรที่แชร์จะกระจี้ไหมคะ